และสำหรับฉากแรกจะพาท่านผู้ชม พบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พงพัฒน์ลูกท่าเรือครับท่านผู้ชมที่เคารพ กราบสวัสดีกับทุกท่านด้านหน้าเวที ของค่ำคืนวันนี้ และติดตามไปด้วยพระเอกเพชรดารานะครับ พระเอกน้องเอสเนกราบ กราบสวัสดีกับทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับ วันนี้เลยไม่ได้ออกรายการอะไรอะ ทูเดย์โชว์เลยครับวันนี้ช่อง 3พร้อมด้วยน้องแป้งน้องสายชลน้องเคฟ
อ๋อ ฮัลโหล
อย่าบอกว่าตามหาพ่อนะ เห็นแบบนี้นึกถึงตามหาพ่อเลย
นึกถึง กองแผ่นดิน ไม่มีใครหมิ่นฝีมือ
เหรอ
แต่ไม่คือขาดแคล้ว รบกันแล้วรบกันเล่า พ่อเคยรบ อยู่หลายที อยู่หลายปีหลายหน เคยท้าชน กับเริงชัย
เหรอ
มันไว้ลายเสือก็เอา ไอ้ลาตอง ทหารเรา มันมีลูกสาวชื่อกาวิน ต้องสูญสิ้น สูญเสีย ยอมไปเป็นเมียฝ่ายเขา ไอ้ลาตอง กับลูกมันทำไม่ถูกใจเรา
พนักงานทำไฟทีมงานสอนรามน้ำเพชร ช่วยมาดูไฟด้วยนะครับ
โอ้ รถทรงวนิลของอินทปัต ต้องอยู่ แบบหวาดผวา โทรักมาลม รักลากาวินแม่ไม้ นี้เรา แม่กาเอ๋ยกาวิน เหมือนนกขมิ้นลืมคน ที่ต้องเก็บทุกข์ซุกซ่อนต้องกอดงอนนอนหนาว ไม่ลาละ ไม่กลับมาเลยแม่เอ๋ยไม่เคยเห็นเงา มอนิเตอร์ดังไป
อย่าปล่อยไว้ ให้มันเลิงจะเสียเถิงเลิงไทย
โหล
อันความแค้นจะขี้คายมันจะฆ่าใจจอมเจ้า
องค์อินทปัตกับองค์กฤษดา นั่นเกิดคราข้าสั่ง
มันพูดทุกตัวเลยไหมอ่ะ
เพราะหน้าลายสู้กันนานสงครามนั้นคานแบบเต่า
เออ
องค์จอมกษัตริย์อินทปัต ฟังให้ชี้ชัดราชาไอเดินชายคิดชั่วทำตัวตามช้าก้าวจะไม่พาไปเผา ต้องตามจับตัวจิกหัวมาตัด เอาศพมันมายัด ใส่เตา
พี่โหให้ อยู่ไหมต้องพัก
เจริญสุขเถอะ อินคาลูกชายของพ่อ
นี่ สักร้อย
พร้อมทั้งเราขุนทหารเขาด้วยทุกคน นี่ระยะเวลาหลายปีแล้วที่ผ่านมา หลังจากที่เราได้ทำศึกไอ้แม่ทัพเริงชัย จงต้องพลาดท่าเสียทีพ่ายแพ้กับมัน
เดี๋ยวลูกมา ให้มาไม่ห่วงเคี้ยวเลย
เพื่อนก็มีหลายคนไม่เป็นไรหรอก หลังจากที่เราได้ทำศึกไอ้แม่ทัพเริงชัย จงต้องพลาดท่าเสียทีพ่ายแพ้กับมัน จนได้รับความอับอายเท่านั้นก็ยังไม่พอ แถมไอ้เริงชัย มันยังแย่งกาวินหญิงคนนี้ลูกนะ พร้อมทั้งไอ้ลาตอง แม่ทัพฝีมือดีของเรา ก็ยังเข้าข้าง ไอ้แม่ทัพเริงชัย แต่พ่อสัญญาลูกพ่อ ว่าความแค้นในครั้งนี้ของเจ้า พ่อต้องหาทางชำระสาสางมันให้ได้
เสด็จพ่อก็รู้อยู่เต็มอก ว่าไอ้เลิงชัยกับไอ้ลาตองมาสมรู้ร่วมคิด ทำให้เราพ่ายทัพในครั้งนั้น กาวินในกระหม่อมฉันรักอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้เลิงชัยมันแย่งไป แต่เราก็จับตัวไอ้ลาตองได้ แต่เสด็จพ่อทรงกักขังมัน แล้วทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ จะเก็บมันไว้ทำไมถ้าเป็นกระหม่อมฉันกระหม่อมที่จะตัดหัวมันด้วยมือไปแล้ว
ขอเดชะ พระองค์ท่านอินคาพูดมาก็มีเหตุผลนะพี่ค่ะ ท่านในเมื่อองค์ราชบุตรอินคาปักใจเชื่อว่าไอ้ลาตองคิดกบฏกับพระองค์ท่าน รีบเบิกตัวมาตัดหัวเถิดพุทธเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆก่อนลูกพ่อ ภายในผืนแผ่นดินของเรา มีคุณทหารคนใดบ้าง ที่จะมีฝีไม้ลายมือเทียบเท่ากับไอ้ลาตองได้ มีมันเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะมีฝีมือทัดเทียมไอ้แม่ทัพเริงชัย พ่อยังอยาก ที่จะลองกับมันอีกสักครั้งหนึ่ง
พระบิดาเห็นว่าอย่างนั้นเลย กระหม่อมฉันคิดว่ามีฝีมือแต่มันไม่มีใจก็เท่านั้นนะพระเจ้าค่ะ
ลูกพ่อ มันเป็นข้าเก่าเตาเลี้ยงของมัน พ่อเชื่อแน่ ว่ามันไม่มีทางทรยศต่อพ่อซ้ำสองเพราะฉะนั้นแล้วไปเบิกตัวไอ้ลาตองจากคุกหลวงมาเดี๋ยวนี้
แล้วไปก้าวพระองค์ท่าน ไอ้ลาตอง
พบกับพระเอกดอกดินนะครับ รับบทเป็นขุนพลราตอง
ถวายบังคมเจ้าค่ะ กล่อมชาดาตอง เดินทางมาเข้าเฝ้าพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้
ไอ้ลาตอง
ดี
เป็นยังไงบ้างวะ อยู่ในคุกสบายดีไหม
ขอบคุณมากครับ
ที่กูเรียกมึงมาวันนี้ กูมีเรื่อง ที่จะคุยกับมึง คงไม่ต้องบอกรายละเอียดนะ ว่ามันเป็นเรื่องอะไร ศึกครั้งที่แล้ว มึงทำให้กูอับอายขายหน้ายิ่งนะ แต่ครั้งนี้กูจะให้โอกาสมึงแก้ตัว โดยการยกกองทัพ ไปบดขยี้ไอ้เลิงชัย แต่ถ้าหากว่าศึกครั้งนี้ มึงยังคงทำให้กูอับอายขายหน้าอีกแล้วก็ไอ้ลาตอง สิ่งที่มึงจะได้รับ กูรับประกันได้เลย ว่ามันจะทรมานซะยิ่งกว่าความตายซะอีก
ไป
เชิญเสด็จพระยาคุณพระ
อยู่ในคุกแม่งใส่แหวนเพชรใส่ทองเต็มไปหมดมึงเลี้ยงเป็นไงวะ
เจ้ากา วิน ลูกศิษย์กังวลเป็นเมีย คุณพลเริกชัย
ครับ กาวินมาแล้ว ลูกเทพ
ตัววังเอกเลย
เจ้ากา วิน ลูกศิษย์จังวล เป็นเมียคุณพลเริกชัย ไม่รู้จะทำอย่างไร ในเมื่อลูกใจ ถลำ จะตัดเจ้า ก็ไม่ถูก เพราะเจ้าเป็นลูกของพ่อ องค์ราชา ท่านด่าพ่อ ต้องทำให้พ่อ ต้องช้ำ ที่พ่อไปทำสงคราม เจ้าคงไม่อยาก ไม่เหยียด ชื่อพ่อยังต้องมีเกียรติใครคงไม่เหยียด ไม่ยำ ตายในสนามรบชื่อมันยังก้อง ดีกว่าตายในห้อง เรือนจำ กาวิน พ่อขอโทษนะลูก